เราดูลมไปทำไม เคยถามไหม เคยถามตัวเองไหมว่าเราดูลมไปทำไม ทำไมต้องดูลม ทำไมต้องเพียรอยู่ใน มีสติอยู่ในลม เราปฏิบัติเพื่ออะไร คำถามไม่ง่ายแค่นี้แหละ แต่คำตอบเนี่ยแบบ โอ้โห มันยากเหลือเกิน คำถามไม่ได้ยากนะ คำถามไม่ง่ายว่าเราปฏิบัติเพื่ออะไร เราจะพ้นออกจากสิ่งใด คำว่าพ้นน่ะ พ้นออกจากอะไร เริ่มตั้งคำถาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ หนึ่ง เราปฏิบัติไปเพื่ออะไร แน่นอนว่าทุกคนตอบได้ว่าพ้นทุกข์ เราปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ เพื่อพ้นออกจากทุกข์ ทุกข์ กับอะไร ถ้าว่าพ้นออกจากทุกข์ ทุกข์กับอะไร แยกเป็นสองอย่าง ทุกข์กับกาย และทุกข์กับใจ